สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Amor in England วันนี้นะคะเรามาในธีมของวันสงกรานต์ค่ะ ซึ่งวันสงกรานต์นะคะก็เป็นวันปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะ วันสงกรานต์นะคะก็เป็นเทศกาลที่มีความสำคัญ และก็มีมายาวนานแล้วนะคะ วันสงกรานต์นะคะก็ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยนะคะ ยังมีในประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ เช่นประเทศลาวและประเทศกัมพูชาค่ะ และวันสงกรานต์นะคะก็ยังเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของไทย ตั้งแต่สมัยโบราณด้วยนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปีนะคะ ส่วนคำว่าสงกรานต์นะคะ ก็มาจากภาษาสันสกฤตค่ะ ซึ่งแปลว่าก้าวขึ้นหรือย่างขึ้นนั่นเองค่ะ กิจกรรมเด่นในวันสงกรานต์นะคะ ก็คือการที่เราสาดน้ำใส่กันนะคะ แต่นอกจากนี้นะคะ ประเพณีสงกรานต์นะคะ ก็ยังมีความสำคัญทางด้านศาสนา ชุมชน สังคม และก็ครอบครัวด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวเพื่อขอพรจากผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สรงน้ำพระในบ้านนะคะ การสรงน้ำพระในบ้านนะคะ ก็เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้าน แล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการสรงน้ำพระในบ้านกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำโรยดอกไม้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะโรยดอกไม้นะคะ ไปในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะใช้ดอกไม้อะไรก็ได้นะคะถ้าใครมีน้ำอบหรือว่าน้ำหอมนะคะ เราก็สามารถใส่ไปในน้ำในน้ำที่เราโรยดอกไม้ได้เลยค่ะน้ำโรยดอกไม้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอัญเชิญพระพุทธรูปลงมาจากหิ้งก่อนนะคะ การสรงน้ำพระนะคะ ก็มี ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราต้องขอขมาแล้วก็เชิญพระพุทธนะคะ ลงจากหิ้งนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดค่ะ ผ้าที่เราใช้ในการทำความสะอาดนะคะ ก็ต้องเป็นผ้าผืนใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดพระพุทธรูปกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำพระพุทธรูปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ตกแต่ง ถาดที่เราใส่พระพุทธรูปด้วยดอกไม้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเราและก็บ้านของเราด้วยนะคะ และถาด ดอกไม้ ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะ ถาดพระพุทธรูปของเราสวยไหมคะ แล้วเรามาสรงน้ำพระพุทธรูป แล้วก็ขอพรพระพุทธรูปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ขอให้พระพุทธรูปนะคะ ปกป้องคุ้มครองรักษาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่งามเข้ามาในชีวิตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะอัญเชิญพระพุทธรูปกลับไปที่หิ้งค่ะ และเราก็ได้ทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ แล้วก็อัญเชิญพระพุทธรูปกลับมาไว้ที่หิ้งพระเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วยังไงอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้กับช่อง Amor in England ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย